ต่อกันแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดี
ได้คิวแล้วคิวแล้ว
เอฟซีทุกท่านเลยนะคะ
ช่างสุดหล่อเมียเยอะสุด
วันนี้ก็ มาดูอัปเดตค่ะ เจ้าเบนเทนของเรา แล้วก็เจ้าสไลเดอร์ค่ะ ตอนนี้ช่างกำลังลุมเลยค่ะ
หล่อด้วยเมียเยอะด้วยว่าไง
ลุมทั้งสองคันเลย
ได้คิวแล้วครับได้คิว ต่อเชสซีแล้ว
ได้ต่อแล้วคุณก็ได้หมด
อ่ะเหยียบ
รถบัส มักล่าง
ใกล้จะได้ไปขน รับจ้างแล้ว
ได้เอาไปหาตังค์แล้ว
หาตังค์แล้ว
ไปขนตังค์ไปขนตังค์ไกลแล้วไกลแล้ว
ไม่รู้ว่ามันจะขับดีเหมือนเป็นรถดำหรือเปล่าเนี่ยเอาไปวิ่งทางไกล มันดินหอกงูเนี่ยอันนี้เลยนี่ยูทูบ
เอาลงอีก หม้อก๋วยเตี๋ยว
เออมองก๋วยเตี๋ยว
ลงให้สุดสิ
เลื่อนช่วงล้อบ่
ต่อทุกทีเรื่องเพียงร้อยต่อทุกที
เอฟ ซี เจ็ด เค
เห็นว่าหนักเฉพาะข้างหน้านี่ยกข้างหลัง
ตอนนี้น่าน่าได้
สี่คนยังไม่ขึ้นเลยนะ
ไม่ไม่ไม่ต้องสวมแล้ว
มันอยู่ในอีกเครื่องหนัง
ไม่ต้องสวมมั้งไม่ต้องสวมแล้ว บอกไม่ต้องสวม
สวมแล้ว
ไม่ดูความสูงมั่งเลย
อันนี้ตัวไม่
ไม่ต้อง
เอาไม่สวมอ่ะ
เออมึงยกก่อน เออก่อนจะยกดูดูความสวมก่อน สวมได้ป่ะ
ไม่ได้ครับ
เออ ก็บอกให้ยกก่อน
ผมกลัวมันไม่พอไง
เออ
เจสซีที่จะเอามาต่อก็เตรียมไปแล้วครับ
เดี๋ยวให้ตำรวจ
เดี๋ยวพาไปดู
ลองขึ้นดูก่อน โยกแยกก่อน
ใกล้จะได้ไปวิ่งหาตังค์แล้วค่ะพี่น้อง คันนี้ของเราก็เลื่อนช่วงล้อเรียบร้อยแล้ว
เต็มที่เลย นี่เร่งกันสุดๆเลย แล้วก็ ทั้งสีก็ เตรียมทำสี
เฮ็ดสีใดนี่ สีเขียวหยัง
เดี๋ยวพาไปดูกระบะนู่นกระบะมันเสร็จแล้ว
อ๋อกระบะนุ่นสีนู้นสีเขียว
นี่ครับเชสซีตัวที่จะเอามาวางข้างหลังก็
เดี๋ยวเราก็จะไปดูรถอยู่ที่บุรีรัมย์ค่ะ อยู่ทางประโคนชัย ว่าตอนเดียว น่ารักแท้
อันนี้ก็
มาดูว่ารุ่นอะไร เป็นมิตซู มิตซูหัวปลาดุก น่ารัก ช่างกำลังเพ้นลายค่ะ
รู้ว่าเขียวอะไร ทีนี้ตรงนี้ก็จะแปะเลด
โอ
เหมือนร้ถเจ้าขุนทองแปะเลดลูกค้าสั่งแปะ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 เลด
ทำสีเขียวนี้ คิดว่าทำสีเขียวมะนาว
แปะขึ้นไปยันแก๊ปดำข้างบนนู้น
งามเด้ หันเฮ็ดสีเขียวสีนี้เล่นบ่
เออ
งามอยู่ เฮ็ดลายบ่เนี่ย
ฮะ
เฮ็ดลายบ่เนี่ย
ได้
ลายแหม ลายกระบะ
อืมแปะเลด
โอ้ มันจะเหมือนรถห้างเลยนะ ถ้าทำ
นี่สวยนะ
แบบนี้ เจ็ดแจกบ่อยู่ติ
เออ
นี่ค่ะ ด้านหลัง กระบะของเจ้าสไลเดอร์นะคะ คันนี้ อันนี้ทำเป็นสีชมพู เสร็จเรียบร้อยแล้วคันนั้น เป็นยักษ์เขียว กระบะลายสามมิตร สีสวยนะคะดู พี่เขาอยากได้ แปดเลทเหมือนรถดินด่วนนะคะ ติดอยู่ด้านหลัง แต่ไม่ทำลายไม่ทำอะไรนะคะ ทำเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ติดเลท อยู่ตรงนู้น
รถผมมีเครื่องยิงกัน บ่ไอ้เครื่องยิงแบบมันมันผ่านจุดยิงกันไปตอนนี้ ผมมีเลยมีแต่มือขันล้วนๆ
ครับตรงนี้อยู่แต่ว่าผม
เออ
บ่แน่นปานใด
มันบ่จำบ่
ครับประจำ ตึงตึงดีผู้เดียววะนี่ แขนปั่นปั่นเลยโอเควะ
ไหน
เดี๋ยวนะ ผู้เดียวแขนปั่นปั่นเลย
อันนี้เลื่อนช่วงล้อแล้วบ่
เออเลื่อนแล้วเลื่อนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะห้องเล็กเลย
ดี
อันนี้เขาจะเอามาแก้บ่หรือจั่งใด
เป็นน้ำมันสามมั้ง โชคหลังเลยนะครับ
หัวกำลังจะทำสีนะคะ กระบะทำไปแล้ว แป๊บเดียวตัวสิเสร็จบัดนี้ แต่ว่าเก็บรายละเอียดเฮาติเป็นคนเก็บ
ฮะ
หรือให้เสี่ยแจ็ค
หมอเขาเนี่ยนะไปเก็บเลย
ทำไปเลย
จะทำ วี ไอ พี ไม่ได้เก็บยังไงดอก
ไม่
เก็บ วี ไอ พี เบาะแล้วก็
แต่งธรรมดา แต่งเรียบๆ
ข้างในนี้จะเป็น วี ไอ พี หมดเลยนะ ข้างบนแล้วก็ พื้นนี่โอเคอยู่ แต่ว่าข้างบนผมให้น้องเลยนะครับเป็น วี ไอ พี แล้วก็เบาะ อันนี้บอกเขาไว้แล้วนะครับ ก็คือทำก็ทำให้มันดีไปเลย ไม่อยากจะ ให้บอกว่าเดี๋ยวคันนั้นได้คันนี้ไม่ได้ แทบไม่เหลืออะไรครับงานปั้นเนี่ยปั้นรถเนี่ย ไม่เหลือคันนี้น่าจะน่าจะเหลือไม่ถึงสามหมื่นหรอกคันนี้ นะครับเพราะว่ามันปั้นใหม่หมดเลย แต่เราก็ได้ถาดไปใส่คันนั้นที่จริงคันนี้ไม่เหลือนะที่จริงเขาขายกันอยู่ เขาขายกันอยู่แปดแสนแปดเก้าแสน นะครับ แต่ ผมขายแปดแสนห้าแล้วก็แต่ง แต่งให้พร้อมเลยเพราะว่าเราได้ถาดไปใส่คันนั้น ก็ถือว่าเราได้ถาด กำไรมันไปอยู่ที่ถาดเอาง่ายๆถาดสไลด์นะ เอาไปใส่รถตัวเอง นะครับ ถามว่าถ้าเกิดเป็นหัวแก๊สซีแล้วเอามาขายสภาพนี้ได้ทำไรไหม แทบจะไม่เหลือเลยนะ เพราะว่าล้อยางอะไรเปลี่ยนใหม่หมดเลย พวกของแต่งของคือ แต่งจะออกมาในแนวนี้เลยนี่นี่คันนี้ ออกมาในแนวคันข้างบนนี้เลย แต่แต่แต่จะไม่โหดขนาดนี้ไม่มีไม่มีหัว
ถาดสไลด์เราอยู่ด้านหลังนะคะนู่น เอาไปวางไว้ตรงนู้นก่อน รถคันนี้ก็ กำลังใส่ดัม ลูกค้าจองไปแล้วค่ะ แล้วก็รถของเราอยู่นู่นสีเหลือง มีลูกค้าที่จะมาดูอยู่ค่ะ ว่าจะมาดูวันอาทิตย์ เมื่อเช้านี้ก็มีคนโทรมาว่าจะ มาดูแล้วก็จะมัดจำเลย แต่ก็ต้องรอลูกค้าที่เขาโทรมาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เอาเสียแจ็คไปไทย ไปเลย เพราะว่าถ้าใครโทรมาก่อนก็ต้องรอคิวกันนะคะ เมื่อเช้านี้ว่าจะมัดจำไปเลย ก็เลยบอกว่าพี่เขาโทรมา โทรมาก่อน แล้วก็จะมาดูวันอาทิตย์ ถ้ายังไงก็ถ้าไม่รับก็คือคิวพี่เขาต่อไปค่ะ เราก็อยากขายค่ะ แต่ต้องรอดูคิว คันนี้ซื้อหัวแคป เป็นหัวแคปแต่ขายในราคาตอนเดียวนะคะ ขายอยู่ที่ แปดสิบห้า ปกติถ้าเขาขายจริงๆก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ ต้นๆนะคะ คันนี้ ตอนนี้มันยังไม่รู้ว่าจะออกมาแบบไหนนะคะ มันยังทำไม่เสร็จ มีลูกค้าจ่อไว้แล้ว เป็นชินจัง รถเจ้าชินจังนะคะ อีกคิวซัง มีคนมานอนอยู่ในนี้อยู่ เป็นโทรศัพท์ นู่นค่ะ รอเก็บอะไร หลายคันอยู่ อันนี้ก็ถาดสไลด์ของเรา เอามาไว้ด้านหลัง โอเคค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอเก็บ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ แอมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ